ต่อเนื่องจากวงการการบินเราไปดูวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ในมาเลเซียกันบ้างค่ะพอพูดถึงมาเลเซียหนึ่งหนึ่งค่ายผลิตรถยนต์ค่ายใหญ่ชื่อดังก็คือโปรตอนค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้รัฐบาลมาเลเซียเขาออกมายกเลิกการสนับสนุนการผลิตรถยนต์ของบริษัทโปรตอนแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าระยะหลังนี้บริษัทมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายรวมไปถึงผลประกอบการของบริษัทก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆด้วยเหตุผลหนึ่งค่ะเขาบอกว่ามีสาเหตุมาจากการแทรกแซงทางการเมืองค่ะ นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักของมาเลเซียกล่าวระหว่างเป็นประธานในพิธีเปิดตัวรถเก๋งรุ่นใหม่ เพอร์ดาน่าเจเนเรชั่นที่ สี่ ของโปรตอน บริษัทรถยนต์แห่งชาติที่เมืองหลวงราชการปุตราจยาเมื่อวันอังคารค่ะบอกว่าบริษัทรถยนต์แห่งชาติโปรตอนที่กำลังประสบปัญหาไม่สามารถพึ่งพาความช่วยเหลือแบบไม่จำกัดของรัฐบาลได้อีกต่อไปแล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าโปรตอนจะต้องจัดการกับข้อบกพร่องอย่างร้ายแรงในรูปแบบธุรกิจของบริษัทนอกจากนี้นาจิบราซักยังกล่าวโจมตีคู่ปรับทางการเมืองก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีดรมหาเทโมฮัมหมัดด้วยโดยประกาศว่ายุคแห่งการแทรกแซงทางการเมืองต่อโปรตอนของมหาเทนั้นตอนนี้สิ้นสุดลงแล้วและเขาบอกนะคะว่าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมารัฐบาลได้ให้ความช่วยเหลือบริษัทโปรตอนเป็นจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านริงกิตแต่ว่าปัจจุบันส่วนแบ่งตลาดในประเทศของบริษัทกลับลดลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และโรงงานผลิต สอง แห่งของโปรตอนก็สามารถผลิตรถยนต์ได้ปีละ สี่แสน คัน แต่สามารถขายด้วยยอดขายที่น้อยมากเพียงแค่ หนึ่งแสนสองพัน คันเท่านั้นเมื่อปีที่แล้วตอนนี้โปรตอนโฮลดิ้งบอฮัทก็ก่อตั้งโดยอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทค่ะก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐเซลังงอเป็นผู้ผลิตรถยนต์แห่งชาติของมาเลเซียบริษัทแรกจนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงมีการก่อตั้งโปรดัวซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์แห่งชาติรายที่สองของมาเลเซียและเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมารัฐบาลมาเลเซียได้อนุมัติเงินกู้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านริงกิตหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเพื่อที่จะช่วยเหลือบริษัทโปรตอนที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาหนี้สินอยู่ค่ะ หลังจากที่รัฐบาลมาเลเซียยกเลิกการสนับสนุนบริษัทโปรตอนแล้วตอนนี้ก็ต้องกลับไปดูแล้วค่ะว่าโปรตอนมีมาตรการอะไรมารองรับหรือเปล่าเพราะว่าแน่ๆต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในบริษัทอย่างแน่นอนเลยค่ะ